สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะกับงานซ่อม บำรุงรักษาระบบเบรกนะหรือระบบช่วงล่างนะใน Ford Focus นะครับคันนี้มาด้วยการ เบรกลึกเบรกจมเบรกหายนะ อาการของคันนี้ ไฟไม่ได้โชว์นะครับ abs ไม่ได้โชว์บนหน้าบัตรนะครับ แต่อาการคือมีเบรกลึกเบรกหายนะฮะ แล้วก็ เราจะบอก วิธีการ ไล่ลมเบรกนะ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับผม ไปดูไปชมในคลิปเลยครับผม อ่าคันนี้นะ Ford Focus นะฮะ มาด้วยการ เบรกลึกเบรกจมเบรกหายนะเป็นที่ปั๊มนะฮะ เป็นที่ปั๊ม ทำการเปลี่ยนปั๊มนะฮะแล้วก็ จะทำการ รีเซ็ตโปรแกรมนะโมดูล ในรุ่นนี้นะครับผม วิธีการ รีเซ็ตหรือโปรแกรมนะโมดูลรุ่นนี้นะเรา ทำการเปิดสวิตช์แจ on นะแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ เข้า โปรแกรมนะครับ นี่นะ ตอนที่เรา จะโปรแกรมนะเราจะทำการ ไล่นะน้ำมันเบรกก่อนนะครับ ตอนนี้เราไล่น้ำมันเบรกหมดแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะฮะทำการ ไล่ทดสอบ ระบบเบรก abs ทั้งสี่ล้อนะครับอ่าเบื้องต้นนะเราจะนำถาดรองน้ำมันนะฮะ แล้วคลายน็อตสกรูนะฮะที่ไล่ลมเบรกนะครับทั้งสี่ล้อเลยนะหน้าหลังนะครับ อ่าเราจะเริ่มต้นที่ล้อหน้าทั้งซ้ายขวาก่อนนะครับ ตอนนี้เปิด เปิดน็อตนะฮะ
ที่ได้ด้วยคอมพิวเตอร์ครับ มันจะมีบอกว่าวิธีการไล่ลมเบรกแบบใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย มอเตอร์จะทำงานครับ เหยียบ ปล่อย เหยียบ ขั้นตอนนี้จะนานหน่อยนะครับ ฟังเสียงมอเตอร์ทำงานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังเสียงมอเตอร์กันนะครับด้านหน้านะ ขณะที่เราเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ โอเคนะครับ ได้ยินไหมได้ยินเสียงมอเตอร์ไหม มอเตอร์เขาอยู่หลังแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เออได้ยินนะครับผม ทีนี้เรา ทำตามขั้นตอนนะฮะคือหนึ่งเราไล่ คู่หน้าแล้วนะต่อไปก็จะเป็นคู่หลังนะฮะ ขั้นตอนที่หนึ่งก่อน นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สอง
เอาละ
ไล่หลังเนาะ
ใช่ครับ
ไล่หลังครับ
เปิดไล่ลมเบรกซ้ายและขวาเปิดยัง
เปิดลม
โอเค ไล่เลยนะ
ไล่ลมเบรกทั้งซ้ายและขวาด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แวบแวบแวบ นี่นะครับประมาณนี้จะให้เห็นภาพนะครับ ทำตามคอมนะหน้าจอคอมเขาจะบอกเราให้เหยียบให้ปล่อยประมาณนี้นะ น้ำมันเบรกก็จะไหลออกมานะเวลาเหยียบ เสียงมอเตอร์ abs จะทำงานนะครับ นี่นะครับทำตามขั้นตอนนะ ขณะที่เราทำ ตามขั้นตอนอยู่นะระบบ abs ที่โชว์บนหน้าปัดก็จะกระพริบนะครับ อ่าหลังจากไล่เสร็จนะฮะเราจะทำการ ปิด น็อตไล่ลมเบรกด้านหลัง
เปิดยัง
กลับเข้าที่เดิมนะครับ ปิดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาจะบอก
มันจะวนมา
ให้เรา เปิดหัวลมเบรก หน้าซ้ายและหน้าขวานะฮะ อ่าหลังจากหลังจากด้านหลังเรียบร้อยมาด้านหน้าอีกรอบนึงนะเขาให้เปิด ไล่ลมเบรก หน้าซ้ายและหน้าขวานะฮะอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำตามขั้นตอนนะฮะ ถึงจะจบนะฮะรุ่นนี้นะครับ อ่าเราก็จะ มากดที่คอมพิวเตอร์นะเขาก็จะบอกให้เราเหยียบแป้น เบรกค้างไว้นะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วปล่อยแป้นเบรกนะครับ เหยียบแป้นเบรกค้างไว้ ทำตามหน้าคอมไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะจบ นะนะเป็นวิธีการ ไล่ระบบ โมดูลนะครับ นะถ้าเราไม่ทำตาม นะส่วนมากเลยที่เจอคือที่เราไล่ปกติทั่วไปนะครับ จะเจอการเบรกหายเบรกจมนะไม่จบนะครับ เราต้องทำตามขั้นตอนเขานะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะทำการปิดน็อต สกรูไล่ลมเบรกทั้งซ้ายและขวาด้านหน้านะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า หน้าจอคอมนะแจ้งขึ้นมาอีกนะครับด้านหลัง ทั้งซ้ายและขวาอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าเรามาด้านหลังอีกหนึ่งรอบนะครับเปิดน็อตสกรูเรียบร้อยแล้วนะแล้วทำการ เหยียบแป้นเบรกนะตามหน้าคอมเลยที่เขาสั่งไว้นะครับ เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยประมาณนี้นะครับ อ่าด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะ
ผมจะบอกครับฟังก์ชันการทำงานเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จเรียบร้อย
เราจะทำการ นี่นะมองเห็นไหมครับ อ่านว่าอะไรช่าง
ฟังก์ชันการทำงานสำเร็จเรียบร้อย
โอเค นะครับ
เปลี่ยนยัง
ต่อไปก็ปิดน็อต
อ๋อ
ด้านหลังขวาและซ้ายนะครับ ต่อไปเขาบอกให้เรา
ออฟกุญแจ
ปิดสวิตช์ off นะครับ
ปึ๊บ อ่า
โอเคปิด off แล้วนะดูหน้าปัดนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม
เราจะสตาร์ทเครื่องดูว่าเบรกมันจะจมหรือเปล่า
อ่านะให้ช่างสตาร์ทเลยครับ สตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับ นี่นะครับ
โอ้ เบรกสูงเลยนะครับ
เบรกสูงเลย
ไม่จมนะ ไม่จมนะ
เบรกสูงไม่จมแล้วนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ นี่นะเบรกสูงไม่จมแล้วนะ ทำตามขั้นตอนนะครับ จบแล้วนะคันนี้ทำการ ไล่ระบบเบรก abs โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับกับ Ford Focus คันนี้นะ กับอาการที่มาคือเบรกลึกเบรกจมเบรกหายนะครับทำการเปลี่ยนโมดูลกล่องนะ และปั๊ม abs นะครับผม อ่าหลังจาก เซตระบบเรียบร้อยแล้วนะเราจะให้ทีมงานเรานะวิ่งทดสอบนะครับว่าคันนี้เบรกลึกเบรกจมเบรกหายไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็จัดส่ง นะครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะคันนี้ Ford Focus นะครับทำการไล่ระบบเบรกใหม่นะ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
One, two, three, come on!